เรื่องของเนื้องอกนะครับ เนื้องอกเนี่ยถือว่าเป็นเซลล์ของเรานี่แหละที่มันงอกอย่างผิดปกติ อันนี้ไม่ใช่เนื้อร้ายนะฮะเป็นเนื้องอกเป็นเนื้อที่ดี แต่ถ้าเกิดเนื้อร้ายเนี่ยผมได้อัดคลิปวิดีโอหนึ่งแล้วที่ชื่อว่ามะเร็งนะฮะ ตัวนี้คือเนื้องอกที่ดี มันคือเนื้อที่มันปูดออกมาจากการแตกตัวผิดปกติของร่างกายของเรา เกิดจากความผิดพลาดนี่แหละ มันเป็นโรคเสื่อมชนิดหนึ่ง ร่างกายเสื่อมมันก็เลยเกิดการทำงานที่ผิดพลาด แต่การผิดพลาดนี้ก็ไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นเป็นเนื้อร้ายนะครับอ่ะใครที่เป็นเนื้องอกวันนี้ผมมีสมุนไพรที่ผมได้ list รวมมาครับ ตัวแรกเลยนั่นก็คือตัวนี้ครับผม โหย่งเหิง เนื้องอกต้องจัดจานด้วยโหย่งเหิงครับโหย่งเหิงควบคู่กับอะไร ควบคู่กับนี่ครับผมน้ำมันงาสกัดเย็นฮัสสันครับ2ตัวนี้เข้าไปประเดิมเรื่องก่อนครับ ถือว่าเป็นคู่พระคู่นางที่เหมาะสำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะ และที่สำคัญ 3 ทหารเสือที่สำคัญมากๆเลยนั่นคือต้องเพิ่มคาลินก้าครับผมนี่ ต้องเพิ่มคาลินก้าครับ อันนี้ต้องเพิ่ม 3 อย่าง อันนี้คือ full set นะครับ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยฉันมีงบประมาณจำกัด อยากจะเอาแค่นิดหน่อยได้ไหมก็เป็นโหย่งเหิงกับคาลินก้า แต่จริงๆนะ เอาจริงผมอยากให้มันครบ 3 ตัวแบบนี้นะฮะ แล้วมันจะ full set มากๆเลย คาลินก้าจะช่วยในเรื่องของการยับยั้งการแตกตัวที่ผิดปกติของเซลล์ในร่างกายของเรานะครับ แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เพิ่มภูมิต้านทาน แล้วก็เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ ก็คือยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์ผิดปกติ แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันลุกลามกลายไปเป็นเนื้อร้ายนะฮะส่วน 2 ตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงร่างกายครับ เมื่อร่างกายของเราเข้าสู่ภาวะที่สมดุล เดี๋ยวเนื้องอกมันก็จะค่อยๆฟื้นฟูตัวเองครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามธรรมชาติ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องของเนื้องอกเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการดูแลบำรุง ถ้าเกิดใครอยากจะด่วนอยากจะเร็ว อยากจะเอาตอนนี้เลยต้องผ่าตัดนะครับ ตัดชึบเดียวหายเลย แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากจะผ่าตัดแล้วเราอยากจะดูแลสุขภาพตัวเองอย่างต่อไป ไม่อยากจะให้มันเกิดซ้ำต้องกินแบบนี้แหละครับผมผ่าตัดถึงแม้จะผ่าไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก เพราะถ้าเกิดว่าวันนี้ร่างกายของเรายังทำงานได้อย่างไม่สมบูรณ์ มันก็อาจจะเกิดขึ้นอีกครับ ยิ่งคนที่เคยมีประวัติอยู่แล้ว มีโอกาสมากๆครับที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเพื่อการป้องกันครับ2ตัวนี้เลยนะฮะเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยกิน2ตัวนี้ไม่ทันการไม่เป็นไรครับ ก็อาจจะรับการผ่าตัดไปก่อน แล้วกิน2ตัวนี้ไปด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำและจะช่วยทำให้ร่างกายเราฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้น เราจะได้นอนโรงพยาบาลได้น้อยลง อาการดีขึ้นเร็วขึ้น ได้กลับบ้านเร็วขึ้น การผ่าตัดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ แต่การที่มันจะเปิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอันนี้สิน่ากลัวกว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้จัดไปเลยครับโหย่งเหิงฮัตสันและ คาวตองครับคาลิงกา3ตัวนี้คือ3กษัตริย์ที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นเนื้องอกโดยเฉพาะนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่อยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพด้วยยาน้ำสมุนไพรโหย่งเหิงและสมุนไพรในเครือของจอห์นคอยในการดูแลบำรุงร่างกายของเพื่อนๆที่เป็นเฉพาะรายโรคก็ติดต่อผมได้เลยครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้สำหรับใครที่อยากจะทราบโรคอื่นโปรดติดตามในคลิปวิดีโอต่อไปครับสวัสดีครับ